5 โมงกว่าๆมุ่งหน้าสู่บ้านอมก๋อย ความเร็วสูงไม่น้อยด้วยมอเตอร์ไซค์ดรีม125ซื้อขนมนมเนยผลไม้ลากไม้ บรรจุไว้เต็มตะกร้าทางบ้านโทรมา ให้ซื้อไปฝากลูกเล็กเด็กแดง ขี่ไปครึ่งทางสายฝนและก็นำโปรยปลาย หมวกกันน็อกที่ใส่ ก็ดันไร้ซึ่งกระจก กับผมก็เลยต้องกัดฟันใส่แว่นดำที่ชอบพานพกกันฝนที่ตก กระทบดวงลูกตา 2 ทุ่มกว่าๆใกล้จะถึงบ้าน เส้นทางมืดพอดูใส่แว่นดำอยู่ เลยมืดมิดเข้าไปใหญ่ และชั่วพริบตาก็เล่นพิเรนที่ฝูงวัวตัดหน้าเข้าให้ผมตกกระจายเร่งคันลกใส่กองทัพวัวรถวัวและคน ชนประสานงานโครมเรื่อ ยอดชายปีเตอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ชนวัวเต็มรัก ไม่อาจรู้ได้ว่าในตอนนั้น ใครกันที่มันเจ็บหนักรู้แค่เพียงสะบัด สะบงพอพัดพอเวียง วัวชน คนจุกไม่น้อยเช่นกัน วินาทีนั้น ยืนถือไม่ขยับตัว แต่ตัวที่เหลือวิ่งทะเลทลากระหน่ำปะทะใส่ผมนัวเนียผมถูกฝูงวัว มารุมมาตุ้มลุมสมแผ่นหลัง ได้ถึงรับคนกลางแอะแอะ เจ็บปวดรวดร้าวปวดแสบปวดร้อน กลับบ้านให้แม่ใส่หยูกใส่ยา เนื้อตาแข้งของ แผ่นหลังของผม อุดมด้วยรอยเท้าวัว เจ็บใจเจ็บตัวคุณน้องวัวทำพี่แสบไม่น้อยขอบคุณครับสายันสัญญาครับกระดาษนานๆก็เลย
พี่น้อยอมก๋อยสั่งมาครับ FC ตัวยงครูสุรินทร์
เอาปีเตอร์ตามสบายเลยครับ